วิธีการผสมยานะคะ แต่ละคนที่ได้กันไปแล้วนะคะ คนละหนึ่งเม็ด เอาใส่ในน้ำค่ะ ห้าร้อยถึงหกร้อยซีซี ในแต่ละบ้านนะคะ ปิดฝาไว้ ตัวยาตัวนี้คือยูปาโทเรียมนะคะ สำหรับใช้ป้องกันไข้เลือดออกในครั้งนี้ ปิดฝาค่ะ และทุบ ดูจนละลายนะคะ อันนี้จะเห็นว่ามีเม็ดยา กำลัง ละลายอยู่ในนี้นะคะ เมื่อกี้ทุบไป ยี่สิบ ครั้งเองค่ะ เริ่มละลายเกือบหมดแล้วนะคะ อ่า ละลายหมดแล้วค่ะ ก็ ตั้งไว้ ทีนี้ถ้าจะเริ่มกินยานะคะ ถ้ายาที่ตั้งไว้นานแล้วเนี่ย เราก็ต้องทุบก่อน สิบ ทีกับฝ่ามือ และริน หนึ่งฝานะคะ และดื่มคนละฝาเท่านี้พอค่ะ และจะมีฤทธิ์ป้องกันได้ สาม เดือน แล้วค่อยมาย้ำยาใหม่ ยานี้นะคะ เก็บได้ เจ็ด วันค่ะ ให้เขียนชื่อและวันที่ไว้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการป้องกันครั้งนี้ค่ะ